สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยสิบเก้า ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ ให้พี่ๆลองเลือกรับดูรับชมได้เลยนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้นะคะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีหน้ามีตามีเส้นเกศานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ พระสมเด็จนะคะ ส่งให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันนะคะ รายการที่สี่นะคะ องค์นี้จะมีผงตะไบทองนะคะ รายการที่ห้านะคะ ด้านหลังเป็นตัวภาษาจีนนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง ชื่อรุ่นรวยรวยรวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตาวัดรอนนะคะ จังหวัดพัทลุงปีสองห้าศูนย์เก้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะคะ เป็นเหรียญผิวทองแดงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเมตตานะคะ วัดประดู่อารามหลวง พระอารามหลวงนะคะ พระภาวนาวิสุทธิโสพลนะคะ ชื่อพระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะเขียนว่าที่ระลึกนะคะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบ วัดช้างเผือกนะคะ ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระรอดนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงปู่ทวดนั่งอยู่บนดอกบัวล้อมรอบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลังแบบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนปีพศสองสี่แปดสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญเยือนอินเดียปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ กรุงเทพมหานคร ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังหมูเก้าตัวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ ที่ระลึกอายุแปดสิบสองปีนะคะ ด้านหลังปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนวัด บ้านหนองร่มจังหวัดสระแก้วนะคะ รุ่นน่าจะเป็นพวกเหรียญขวัญถุงนะคะ แบบนี้ด้านหลังเขียนรวยๆนะคะ แล้วก็ปีพศสองห้าสี่สามนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็น หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญดวงนาคานะคะ หลวงปู่เวิร์นนะคะ เหรียญดวงนาคาหลวงปู่เวิร์นนะคะ องค์นี้ที่ระลึกนะคะ สร้างเจดีย์เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญ วัดท่ากระบือนะคะ เหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์วัดไผ่พัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นเหมือน หนูก็ยังไม่ได้รู้อีกอะ <laughs> องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหมือนพระพุทธ พระพุทธเจ้านะคะ องค์นี้นะคะ หรือ เรียกไม่ถูกนะคะ ว่าเป็นพระอะไรนะ เป็นแต่เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญ พระนาคปกนะคะ ปกเสกโดยท่านธรรมวิตโก ท่านเจ้าคุณนรรัตน์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็น หลวงปู่ทวดนะคะ เหนือว่านด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นพระ หลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่ง ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ วัดบางวัว องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเนื่องนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ขี่พญาครุฑแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ เหรียญพ่อท่านเขียววัดหลงมนปีสองห้าหนึ่งสาม องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถโทรปิดโดยตรงกับน้องได้เลยนะคะ บางครั้งอาจจะรับสายช้าบ้างอะไรบ้างนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆบางท่านด้วยนะคะ พอดีน้องทำงานอยู่คนเดียวนะคะ ก็ไหนจะเตรียมพระด้วยแล้วก็แพ็คของอะไรด้วยนะ อาจจะมีช้าบ้างต้องขออภัยพี่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ